สวัสดีค่ะ หนุ่ม กรรชัยโทรหาฟิล์ม 3 ครั้ง คำตอบที่ได้รู้สึกแย่ คลิปเต็มอึ้งกว่านี้ หนุ่ม กรรชัยเผยให้โอกาสฟิล์มรัฐภูมิโทรหา 3 ครั้ง คำตอบที่ได้รู้สึกแย่ ไม่ให้เกียรติ ลั่นถ้าฟังคลิปเต็มจะอึ้งกว่านี้ จากกรณีพิธีกรดังหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาโพสต์เดือดผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ตบทรัพย์กันเก่งเนอะ ล่าสุดมีคลิปเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดังร่วมกับนักร้องสาวนักตบ อ้างกรรชัยไฟเขียว ออกโหนกระแสเรียก 20 ล้านรอฟังข่าวเที่ยงวัน ก่อนที่ต่อมาทางด้านฟิล์มรัฐภูมิได้มายอมรับว่าในคลิปเสียงคือตนเอง แต่มันไม่ใช่คลิปเสียงของตนทั้งหมด พร้อมขอโทษหนุ่ม กรรชัยที่อ้างชื่อในการขายงาน และชี้แจงว่าไม่ใช่การตบทรัพย์แต่เป็นการพรีเซนต์งาน ที่คนกลางติดต่อมาให้ตนทำ PR ให้ The Icon Group มีคนเคาะงบ 20 ล้าน ตั้งแต่ก่อนจะมีเรื่องคดีความเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าจะมีการอัดเสียงไว้ และก่อนหน้านี้พี่หนุ่มก็ได้โทรศัพท์มาต่อว่าตนแล้วด้วย ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้เปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งพิธีกรร่วมอย่างมดดำคชภา เปิดประเด็นว่าวันนี้ศิลปินรายดังกล่าวก็ออกมาขอโทษพี่หนุ่ม โดยตรงในรายการคนดังนั่งเคลียร์ว่าอยากขอโทษพี่หนุ่มที่เอาชื่อเขาไปอ้างในการขายงาน และพูดแบบนี้เพราะรู้สึกว่าธุรกิจของเขาแค่ขายของ และเขาบอกว่าเขาถูกรังแกเลยอยากไปช่วยจากฟิล์ม หนุ่ม กรรชัยจึงได้กล่าวว่ารู้มาสักพักแล้วแต่ยืนยันว่าไม่ได้สนิท ไม่ได้คุยกับฟิล์มมา 5 ปีแล้ว จนกระทั่งฟิล์มติดต่อมา ตอนที่เริ่มเปิดประเด็นเรื่อง The Icon ฟิล์มติดต่อเข้ามาว่ารู้จักพอลกับภรรยาพอลคลิปทั้งหมด 29.30 นาที ที่เปิด 4 คลิปนั้นอยู่ท้ายคลิป ตั้งแต่แรกก่อนจะถึง 4 คลิป หลังจากที่ตัดเป็นช่วงๆ จะมีการบรรยายมาหมดเลยว่าเรื่องมันเป็นยังไง เป็นการชวนเชื่อให้บอสคนนั้นเชื่อว่าสามารถคุยกับพี่ได้ เดี๋ยวจะหาทางลงให้เป็นเหมือนโน้มน้าว เสร็จแล้วก็ปิดด้วยว่า เดี๋ยวจะโทรหาศิลปินชื่อดังท่านนั้น เดี๋ยวจะให้ศิลปินคนนี้มาคุยกับพี่ หนุ่ม กรรชัยยังกล่าวอีกว่า จริงๆมีการไปพูดว่ากรรชัยชี้ผิดเป็นผิดชี้ถูกเป็นถูกแบบนี้ไม่ดี ต้องเข้าใจว่าผมไม่ใช่ศาลผมไม่มีกฎหมายในมือ รายการโหนกระแสเป็นแค่กระบอกเสียง จะมาฟอกขาวในรายการก็มานั่ง สุดท้ายสังคมจะเป็นคนตัดสินเอง เพราะเขาดูรายการมันไม่ใช่กระบวนการของกฎหมาย เป็นเรื่องของสังคม คุณแถไปคนก็รู้ แต่พูดแบบนี้นอกจากจะไม่ให้เกียรติพี่แล้ว เขายังไม่ให้เกียรติกฎหมายของประเทศด้วย ไม่ให้เกียรติศาลไม่ให้เกียรติใครเลย ที่พูดแบบนี้เหมือนคนหวังจะให้อีกคนหลงเชื่อ ว่าฉันเคลียร์ได้พี่หนุ่มเคลียร์ได้เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ แล้วดูแต่ละอย่างเอาชื่อพี่ไปพูด พี่รู้สึกมันแย่มาก ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ บอกให้ผู้เสียหายจ่าย 20 ล้าน แล้วบอกว่าเอาคำพูดพี่ชายมาบอก แล้วบอกว่าตัวเองเป็นแค่คนกลางมันได้เหรอ พอผมรู้เรื่องนี้เลยให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วเอาคลิปทั้งหมดไปให้ ไปฟังคลิปเต็มจะอึ้งกว่านี้ หนุ่ม กรรชัยยังกล่าวอีกว่าเมื่อคืนผมโทรไปถามก่อนจะพูดในรายการถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมโทรไป 3 ครั้ง เขาบอกมันไม่ใช่เป็นกรณีไปรับงาน PR มา แล้วเขาจะเอางบ 20 ล้านนี้ไปออกที่นั่นที่นี่ ไม่ใช่โหนกระแสอย่างเดียว ครั้งที่ 2 โทรไปอีก เขาพูดเหมือนเดิมรู้สึกไม่สบายใจ เพราะตอนโทรไปผมไม่ได้บอกว่ามีคลิปในมือแล้ว ผมแค่ถามนำ สุดท้ายโทรอีกทีตอน 5 ทุ่มกว่า ฟิล์มพี่ได้ยินเสียงทั้งหมดแล้วนะ มีคนเปิดให้พี่ฟังจะว่ายังไง เขายังตอบคำเดิม เขาว่าน่าจะถูกตัดต่อเสียง ถ้ามันมีคลิปจริงๆ ผมก็โอเคจบ เพราะผมให้โอกาสไปแล้ว คนเราถ้ามันมีความจริงใจมันจะบอกเอง เขาจะพูดกับผมในข้อเท็จจริงเลยว่ามันมีอะไร จริงๆ ไม่ต้องให้บอกด้วยซ้ำ มามีเสียงแล้ว พี่โทรไปเขาก็ต้องบอกแล้วว่าเรื่องจริงมันคืออะไร หนุ่ม กรรชัยได้ทิ้งท้ายไว้ว่า จะฝากไว้นะ คำพูดคือนายของเราทุกสิ่งที่พูดออกมาเราต้องรับผิดชอบ เรื่องนี้พิสูจน์ไม่ยาก นวัตกรรมของโลกมันเปลี่ยนแล้ว คลิปตัดต่อไหมสามารถตรวจสอบได้ และผู้เสียหายอีกคนคือบอสปัน เพราะโดนเรียกทรัพย์ เชื่อว่าตำรวจต้องเรียกมาสอบถาม ว่ามีการคุยกับฟิล์มกับนักร้องหญิงจริงไหม ขอบคุณที่นิวค่ะ